โอ้ อยู่ป่า เป็นป่าด้วย สวยดี ไป
สวัสดี
เอ้ย ก็สวัสดี12หางออนไลน์ครั้งนะครับ วันนี้ผมไฮด้าก็ ไปลงด่านเรื่อยๆ จน drop Mount Leo บักไลออนบักมาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาลองว่า มันแรงตาม ATK ใช่ไหมตัวกัดนะ ก็อยากรู้ว่า ผมเนี่ย ถ้าผมใช้เนี่ยมันจะกัดแรงแค่ไหนนะครับ อ่ะ มีฉากด้วย สนใจครับ นี่ไงครับ ATK ตอนนี้อยู่ที่ 370 กว่านะ
ระเบิดพลัง
ลองตีมันก่อน
ด้วยเกียรติ
ลองเปิดเขาแล้วก็ขึ้นดู เผื่อมันจะดูดีขึ้นนะครับ
Instant Rush ด้วยเกียรติ จัดการที่มหาวินาศ
ATK เอา4มานา เอากำครับ ต้องรีบปัดมันเร็วที่สุด
วงวินาศ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะบอกว่า 10 วิครับ ครับ ATK อยู่ประมาณ 792 ครับ <laughs> ไม่รู้มันไม่นับนี่หว่าครับ จะตีเพื่ออะไรครับ เสียเวลาครับ เดี๋ยวดูนะครับ ลองกัดดูมันจะแรงแค่ไหน 376 ครับของผม สำหรับแครอทนะครับ ตัวผมกัด 386 เฮ้ย ผมว่าก็แรงอยู่นะ แต่กัดใส่คนใส่ player ด้วยกันเนี่ย ดอกร้อยเลย น่าจะถึงดอกร้อยนะ 370 เฮ้ย 370 กว่า ของผม ตีใส่เท่าไหร่ 200 กว่า ผมยังตีเบากว่าครับ เลยให้บัฟเอ็นเลย เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ครินะครับ 335 ต้องครินะครับ ผมถึงจะแรงกว่า นัดสุดท้ายของการสับขวานยังจะเบากว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ โอ้ ดีเหมือนกันเว้ย สำหรับสาย ATK นะครับ พวกหมาเบลดอะไรหรือว่าใบกลา ก็ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ ดีเหมือนกัน สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ ถึงจะขับยากไปหน่อยก็เถอะครับ ก็แค่นี้ครับ ลองดูว่ามันกัดแรงเท่าไหร่ไปแล้วครับ จุ๊บๆ บายแจ้